กราบสวัสดีนักลงทุนนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ สิบเจ็ด เดือนกุมภาพันธ์สำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหาบริการ Copy Trade นะครับบอกไว้ก่อนเลยว่าตอนนี้ เอฟ พี Market เขามีให้บริการแล้วนะครับใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยครับผม
สวัสดีนักลงทุนครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจกับกระผมครูเปานะครับในช่วงเย็นวันนี้เราพานักลงทุนไปดูข่าวที่มีผลกระทบกับตลาดในวันนี้เพราะว่าล่าสุดนะครับราคาทองคำมีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างมากทำเอาหลายๆคนเนี่ยตกใจกันไปตามๆกันเลยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมราคาทองคำถึงได้มีการขยับปรับตัวแข็งค่ามากมายขนาดนี้นะครับหลักๆแล้วนะครับผมก็เกิดจากเรื่องของ ประเด็นความขัดแย้งยูเครนแล้วก็รัสเซียครับแต่ในวันนี้จะยังไม่ได้เป็นการจู่โจมหรือว่าเป็นการโจมตีอะไรจากทางรัสเซียนะครับเพราะว่าเป็นข่าวที่มีการรายงานทางทหารของรัฐบาลยูเครนเนี่ยได้มีการยิงปืนใหญ่นะครับผมเข้าไปตกอยู่ในแถวๆพื้นที่โดเนสครับนักทุน ผู้เห็นเหตุการณ์นะครับเขาเล่าให้ฟังว่าเขาได้ยินเสียงปืนเนี่ยหลายนัดเลยนะครับผมอยู่ใกล้ๆแถวๆสนามบินโดเนสครับทุกท่านที่เป็นเขตพื้นที่ของประเทศยูเครนนะครับซึ่งบริเวณพื้นที่แถวนั้นเนี่ยก็จะมีกลุ่มกบฏแบ่งแยกดินแดนครับที่เขามีความเชื่อกันว่ากลุ่มกบฏเหล่านี้เนี่ยได้รับแรงหนุนนะครับมาจากไม่ใช่แรงหนุนขออภัยต้องเรียกว่าได้รับ การหนุนหลังจากทางฝั่งของรัฐบาลรัสเซียครับทุกท่านคนก็เลยกังวลกันว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้นี่เหตุการณ์เนี่ยความตึงเครียดมันจะเกิดการประทุกันขึ้นมาอีกหรือเปล่าก็เลยหนุนให้กับสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างราคาทองคำแล้วก็สกุลเงินเจแปนิสเยนครับเมื่อเทียบกับบรรดาสกุลเงินหลักครับผมนี่คือข่าวที่มีความสำคัญเลยนะครับที่คนกำลังเล่นกันอยู่ในขณะปัจจุบันนี้ต่อมาครับเรามาดูอีกข่าวหนึ่งที่มีความฮือฮาเหมือนกันเพราะว่าก่อนหน้านี้หากว่าใครจำได้นะครับทางด้านของรัฐบาลรัสเซียเนี่ยเขาก็ออกมาบอกแล้วนะครับว่าเขาจะทำการถอนกำลังทางการทหารและผมก็ได้เห็นเป็นคลิปวิดีโอต่างๆแล้วนะครับนักทุนว่าเขามีการถอนกองกำลังทางการทหารจริงๆแต่ทีนี้แล้วเนี่ยล่าสุดครับทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาได้ออกมารายงานเลยนะครับว่าพบว่าทางฝั่งของรัสเซียเนี่ยมีการเพิ่มกำลังทหารกว่า เจ็ดพัน นายครับทุกท่านแถวๆชายแดน ภาพถ่ายดาวเทียมล่าสุดนะครับชี้ให้เห็นเลยว่ากองทหารรัสเซียเนี่ยพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์ไปยังชายแดนของยูเครนนะครับตอนนี้มีการเพิ่มกำลังทุกทิศเลยขณะที่สหรัฐกล่าวหาว่ารัสเซียเนี่ยส่งทหารไปเพิ่มอีก เจ็ดพัน นายประชิดชายแดนยูเครนครับด้านข่าวกรองของเอสโตเนียระบุว่ารัสเซียเนี่ยจะบุกโจมตียูเครนแบบจำกัดนะครับซีรีส์ขออภัยครับแบบจำกัดเป็นการเลี่ยงการโจมตีเมืองใหญ่ที่มีประชากรมาก ภาพถ่ายดาวเทียมล่าสุดนะครับระหว่างวันที่ สิบถึงสิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยสะท้อนให้เห็นเลยนะครับว่าเห็นภาพกองทหารรัสเซียยังคงจ่อประชิดชายแดนยูเครนทั้งในคาบสมุทรไครเมียที่รัสเซียผนวกมาจากยูเครนในเบลารุสและก็ชายแดนด้านตะวันตกของรัสเซียที่ติดกับยูเครน เห็นภาพนะครับทัพยานเกราะฝูงบินเฮลิคอปเตอร์โจมตีรุ่นใหม่เกือบ ยี่สิบ ลำ ปืนใหญ่และก็เต็นท์เนี่ยตั้งเรียงรายกันเป็นแถวเลยทีเดียว ขณะที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงในรัฐบาลสหรัฐกล่าวหารัสเซียว่าเขาได้ส่งทหารไปเพิ่มอีก เจ็ดพัน นาย แถวแถวบริเวณชายแดนที่ติดกับยูเครนในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมา ตรงข้ามกับคำกล่าวอ้างของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียที่อ้างว่ากำลังถอนทหารรัสเซียออกจากชายแดนยูเครนครับขณะที่รัสเซียนะครับมีกำลังทหารเนี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่น นายประชิดปิดล้อมชายแดนยูเครนทั้งเหนือใต้และตะวันออกนะครับจากการประเมินของทางฝั่งตะวันตกครับและนี่ก็คือการสรุปข่าวเศรษฐกิจครับตั้งทุนสวัสดีครับ